ทำไมท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขถึงจะต้องเน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนสวมหน้ากากแบบ 100% เต็ม ก็สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้เนี่ยมีข้อมูลเปิดเผยออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะว่าไปสำรวจความคิดเห็นและพฤติกรรมของพี่น้องประชาชนปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง หรือว่าจะเป็นคนป่วยเนี่ยณเวลานี้มีสัดส่วนการสวมใส่หน้ากากไม่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยลดน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นทางโฆษกกระทรวงสาธารณสุข จึงต้องออกมาเชิญชวนพี่น้องประชาชนว่าตอนนี้เนี่ยอย่าลืมนะ เรายังคงต้องเน้นย้ำการปฏิบัติการให้จริงจังเรื่องของการกาดอย่าตกต้องสวมหน้ากาก ช่วยรักษาสถานการณ์โควิด -19 ให้อยู่ในระดับต่ำได้จริงๆ เพราะว่าการสำรวจการรับรู้ทัศนคติและพฤติกรรมสุขภาพของประชาชนเรื่องโควิด -19 ล่าสุดเนี่ยพบว่าประชาชนมีแนวโน้มพฤติกรรมสุขภาพลดลงโดยเฉพาะการสวมหน้ากากช่วงที่ไม่มีอาการที่ลดลงอย่างต่อเนื่องจากที่เคยสูงสุดร้อยละ 93.5 เหลือเพียงแค่ร้อยละ 66.9 อันนี้นี่ถือว่าลดลงเยอะเลยนะคะ ส่วนการสวมหน้ากากเมื่อมีอาการป่วย มีแนวโน้มคงที่คือร้อยละ 91 แต่ถึงแม้จะบอกว่าคงที่นะ ก็ยังน้อยกว่าช่วงที่มีการระบาดภายในประเทศเมื่อเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีอัตราส่วนสูงถึงร้อยละ 94.9 อะค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยต้องพยายามจะเน้นย้ำ อยากจะให้ประชาชนร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดอย่างเข้มข้น ให้เป็นนิสัยเลยคือการสวมหน้ากากผ้าและหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกนอกบ้าน และตลอดเวลาขณะที่อยู่ในพื้นที่สาธารณะ นอกจากนี้อย่าลืมล้างมือกันบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ต้องกินร้อนใช้ช้อนกลางส่วนตัว เว้นระยะห่างทางสังคม ลดการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้อื่น รวมถึงหลีกเลี่ยงการเข้าไปอยู่ในสถานที่แออัด และลงทะเบียนเข้าออกสถานที่ที่ใช้บริการด้วยแพลตฟอร์มไทยชนะ เพื่อที่จะช่วยกันรักษาสถานการณ์ให้อยู่ในระดับต่ำต่อไปค่ะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยทำให้การเจ็บป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ มีตัวเลขที่ลดลงด้วยค่ะ